ขยับมาที่นครนายก นี่ก็เป็นอันซีนนครนายกที่จะเผยให้เห็นความสวยงามในเฉพาะหน้าฝนเท่านั้น ดีดี้พาคุณผู้ชมไปปักหมุดที่น้ำตกธารรัตนา ซึ่งนับว่าเป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญของที่นี่เลยล่ะค่ะ มาแล้วค่ะ พาคุณผู้ชมเดินทางมาที่น้ำตกธารรัตนา น้ำตกสวยที่ซ่อนตัวอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะนี่เป็นแหล่งต้นน้ำที่จะไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำวังบอน ตำบลนาหินลาด อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก คุณผู้ชมดูสิคะ นี่สายน้ำสาดกระเซ็นแบบนี้ ชุ่มชื่นหัวใจมากค่ะ น้ำตกธารรัตนานะคะ เป็นน้ำตกขนาดเล็กนะคะ ไหลมาจากลำห้วยสมอปูน ในเขตจังหวัดปราจีนบุรี ไปสู่อ่างเก็บน้ำวังบอน จังหวัดนครนายกนะคะ ระยะทางประมาณ สี่จุดห้า กิโลเมตรด้วยกันนะคะ โดยระหว่างเส้นทางค่ะ ก็มีหน้าผาค่ะ ก่อให้เกิดน้ำตกขนาดกลางอีก สาม แห่ง มีอะไรบ้างนะคะ ก็มีน้ำตกสองพี่น้อง ตรงนี้เนี่ยมีความสูง เจ็ดสิบ เมตรนะคะ แล้วก็มีชื่อเรียกเดียวกันเลยก็คือน้ำตกสองสวรรค์ ความสูง สิบแปด เมตร แล้วก็น้ำตกสองสวรรค์แห่งที่สองเนี่ย ตรงนี้ความสูง สามสิบแปด เมตรนั่นเองค่ะ คุณชัยยาห่วงหงทองนะคะ เป็นอุทยานแห่ง เป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนาะ ท่านนี้เลย ก็ให้ข้อมูลนะคะว่าน้ำตกธารรัตนาเนี่ยเป็นน้ำตกที่อยู่ใกล้กับธารน้ำอะค่ะคุณผู้ชม ก็จะมีน้ำเฉพาะในช่วงฤดูฝนของทุกปีเท่านั้นนะ อีกทั้งน้ำตกแห่งนี้เนี่ยก็จะมีสัตว์ป่าเขาใหญ่มาใช้ประโยชน์มากมาย โดยเฉพาะช้างป่านั่นเองค่ะ ซึ่งทางอุทยานได้มีระบบ เอส โอ เอส เตือนภัย กรณีไปพบสัตว์ป่า หรือมีสัตว์ป่าที่รู้สึกว่าจะเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยว หรือผู้ที่พบเห็นก็สามารถกดปุ่มแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ให้ได้รับทราบนะคะ แล้วก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือนักท่องเที่ยวอย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะ สำหรับผู้ที่จะมาเที่ยวชมน้ำตกธารรัตนาณที่แห่งนี้นะคะ แน่นอนว่าต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบนะคะ การเข้ามาที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อย่างเคร่งครัด นั่นก็คือต้องขับรถที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะกำหนดไว้แบบนี้เลย แล้วก็อย่าให้อาหารสัตว์ป่าโดยเฉพาะลิงที่มีจำนวนมากนี่นะคะ อย่าเอาอาหารไปให้มันนะคะ แล้วก็ไม่นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาภายในอุทยาน ห้ามส่งเสียงดังห้ามนำต้นไม้หรือว่าพืชพันธุ์ในป่ารวมไปถึงสัตว์ป่าออกไปนอกเขตอุทยานเป็นอันขาด ไม่เช่นนั้นเขาจะมีโทษปรับอย่างชัดเจนนะคะคุณผู้ชมก็ไปกันได้นะคะ น้ำตกธารรัตนา อันซีนจังหวัดนครนายก แหล่งต้นน้ำสำคัญของที่นี่เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ